บทที่สิบเอตัมมังสุตังเอกังสัมยังภะกวาสเกสุวิหารติกะเประวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิโุสังเคนะสัตติงปัจจมัตติหิพิโุสตเตหิสเพหิวะอะราหันเตหิทัศสหิเจโลกทาตุหิเทวตายยบุญนะสนิปติตาหุนติตถาภะกวนตังทัสนัยญาพิโุสังขจาอะทาโคจตุนังสุทธวาสกายินานังเทวานังเอตัตโหสีอายังโขภะกวาสเกสุวิหารติกะเประวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิโุสังเคนะ

สมารถหังสุ่จิตังอัตโนจุโกอุจุกรรมังสุสาระที่วันิตานิขังจิตวะยตรียานิรักขันติปฏิตติอัตถาควาปาราเทปตาปะขวัตตาปะขวัตโตตัสันติกีอิมังค์ฐานะภาสิจิตวะขีลังจิตวาปลิขังอินทขีลังโอหักจมะเมชาเตจรันติ สุทาวสุทาวิมลาจักคุมตาสุสันตาสุสุนาคาติอัตถโคปราเทวตาปะกวาตโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเยกิติพุทธังสันนังคตาสีนะธมีสันติอิปยาภูมิมีปหายะมนุสสังถิหังเทวกายังปริปุเรนสันติติอัตถโคปะกวาภิกขุอมเตสียีภูยานันภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุทาวเทวตาสนิปปติตาหุนติตถาคตังทัสสนเจภิกขุสกัจยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทนังอรหันโตสมาสมพุทธา ตสัมปิปะกวันตานังเอตะปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาเฮสุสยะทัปิเมหังเอตระหิเตเยปิเตภิกขเวิสันติอนาคัถนังอันโตสัมมาสัพุทธาเตวตานังเอตปรมเยวะเทวตาสนิปติตาิสติสยะิมหังเอตระหิอัจกิสามิภิกขเวเทวะกายานามะนิกิตติสามิภิกขเวเทวะกานนมเติสิภิกขเวเทวะกานนม อังสนาถาสัตว์กลางมารสีกโรธาสราชิสามิติเอวันเป็นติโคเตพิคูปะควาปัจจโสสูบะควาเอตตะโบจะสีโลกับนุกับสามิตะเนธัสภูมิมาทัสตสิตาเยสิตาคิริเหตพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหะวาลินาโลมหังภาษาพิโนโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมานาสสาสุทธาวิปัสสนามะลาวินาปินโยปัจจวรสุเตยเจตวาวันิงกเปลละวัฒเว ตัวอมตยิสธาสาวกเกศารเนรเตเทวกยาพิงกตาตตวิชานาทพิครบุเตจัตตปปะกรุงสุตวะพุทธศาสนาตีสัมปัตตวระหุยานังอมนุสย์นันท์ศสนังอเปกีสัตมัตตคุงสหัสสังอัตตาสตริงสังสตังเอกีสหศาสนาอมนุสย์นัตมัตสุงอเปกีนันทมัตตคุงทิชาสุปาภุกาหุงตัจจสัพพังอภินยยะวิวิคตวานติคุมาตตัวอมตยิสธาสาวกเกศารเนรเตเทวกยาพิงกตาตตวิชานาทพิครบุ เยีบูหังกิติยสัมมิคีราหิอนุภูพโสสตาสหัสสาเจขาพุมากปิลวัตวาอิทธิมันโตสติมันโทวันะวันโตยัสโนมัทธมนาพิกมุงพุกนาสีมติงวนังเจสาหัสสาเฮมะวัตายจขานนละเตวันิโนอิทธิมันโตสติมันโทวันะวันโตยัสัชโนมัทธมนาพิกมุงพุกนาสีมติงวนังสาตาคีลาสิหติสหัสสายจขานนละเตวันิโนอิทธิมันโตสติมันโทวันะวันโตยัสัชโนมัทธมนาพิกมุงพุกนาสีมติงวนัง อิเจเตโสลัสสัสสัสยขานนาเตวานิโนอิทิมันโตสติมันโทวันะวันโตยะสัสิโนมัทมาณาพิกรมุขนาสิมติมุนังเอสามิตตาปัจจัสตายาขานนาเตวานิโนทิมันโตสติมันโทวันะวันโตยะสัตสิโนะมัทมาณาพิกรมุขนาสิมติมุนังภูมิเทโลราชาไคโกเวปุลสันนิเวสุนางพินโยนังสตัสสัสังยาขานัง ปาิรูปปัสาติคุมผีโรราชายโกโสภาคาสิมิติมนังปุริมัจจเตถังราชายัตตารโคปัสาติคันนางทิปติมาราชายาสัตติโสปุตติปิตตสาภาโบอินนาหมามัคคุลายขิมันโตขิมันโทวันละวันโตโยชิโนมาธาบราพิกมุงพิกุนาสมิติมนังทักินนัตเตถังราชาวิรูโถงว่ตปัสสติคุมผนังทิปติมหาราชายาสัตติโสปุตติปิตตสาภาโบอินทนาหมามัคคุลายขิมันโตขิมันโทวันละวันโตโยชิโนมาธาบราพิกมุงพิกุนาสมิติมนัง ปัจฉิมัตจักรสังราชที่วิรูปโคภาษาตีนาขนะที่ปติมหาราชเย้าศิโสภุตปิตัสสะพะภูอินทะนามามาพลาทติมันโตสติมันโทวนะมันโตยสัจิโนมัตมนาภิกมุงภิกนาสีมุติมนังอุตตรัจจตี่สังราชามหาคูเวโรจักคูเวโรตับภาษาติเยขนะที่ปติมหาราชเย้าศิโสภุตปิตัสสะพะภูอินทะนามามาพลาทติมันโตสติมันโทวนะมันโตยสัจิโนมัตมนาภิกมุงภิกนาสีมุติมนัง ปุริมะทิสังทัตตารโคทักคินีนะบรูฮโคปชีวินะบรูปโคคูบริโออัตระทิสังเัตตารโอเตมหาราชาสมันตาเจตุโรเทศสถานทัลละมานาอันทศุวณีกปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนตตาอาคูวัดจันติกาสถานมายาเกตินทุเวตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทะเนวกามาเสตโถจ่ากินุมันทุนิมันทุจ่าประมาณเนว ประมานาโทโอประมาโยจัตเทวสุโตจะมาตลีจิตตสิโนะคันทโพนโรโราชาชโนสโคอาคูปจติสโคเจวติมพนลุสุริยาวัจสอเอติเจนเดยจราชาโนคันทภาสหาราจุติโมทมนาพิกมุขนาสีนิติมนังอาทาคูนาสพานนาคาเวสาลาสัตตะจกาลัมพระตุสราอาคูปายคาสายติพิยามุนาสตตราชเจอาคูนาคาเลสานโนเอระวันโนมหานาโคโสภคสินิติมนัง ยีนาคราเชสหัสารันติที่พาทิชาปขีวิสุวิจักขูวิหายาเตวนมชกิตปตราสุปนนาจิตราสุปนนายติเตศนามังอภิยันตทานาคราชานามาสีสุปนนตโตเขมมะกสิพุทโศนาหิวจหิวปายันตานาคาสุปันนาสันนังมาตังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะมุทังอสุราชตาภาตโรวาสวัสเสตตอที่มันโตยยสินโนกาลกัญชามหาปิสมาอสุราคานาเวคตาเวปจิตตุ

พิกุนางสมิติงนังเวทโจจเทวาเสนีจะอาสมาตยุเทวทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปริกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปริกิตานาคตานิปุริกัตตวาอาคูมัตตวาลาคาวะสิวนังวาสุโศเโธโสปาคาปุรินทโถทัศเสตทัสสายกยาสกีนะนัตตวะเนโนยุที่มันโตสติมันโทวันละมันโตยัสสิโนมัทมนาพิกุลนาสีมิติมนังกตาคูสาภูเทวาชลลามคิสิฆราริวะอริทกกาจารโอชาจา บุปผาบุพพารสิโนวรนาสัทธามจัจจุตตาจะเนฑิกาสุริยะรุจระอากูอากูวัสวันิสโนทัศเศรษฐทัศฐานกยาสเถรนะตะวันิโนอิทิมนโตสติมนโทวนนาวันโตยสินโนุทธวนาพิกมุพิฆูังสิงห์เทวนังสมานามหาสมานามนุษย์สามนุสุตตมากิทธาปุสก้าอากูอากูมโนปุสก้าถาคูอริโยเทวาเยชโลหิตวาสิโน parakha mahaparakha aku deva yasasano tathasati tathasthakaya sapena nativani noi thi man to thi man tho wanna man tho yasino matamanna tikumumikana sima ting wanna sukha krumharuna aku vekhanasasana othataha pamukha aku deva bichakana sathamattaha kharakaharakachami sukaja jayasino था न्याु जोटी थस से फेना नी इथी मनो वना हसीनो मधा मना मना के मैदू या कंथक चाज हसीनो लापति का मा नीनो अखु अथाखुरी थस से फेना नो इति वापि हसीनो मना कमूना สัทเถรเทวนิกายาสัเพนะนะเทวนิโนนามันวิญญาณอคติจงเดตันเดยสัจจธาสังขุตถาชาเตมขเรลังโอคตินนามาตะวังทักเคโมัะนาตะังนาคังจันทวะอาสิตาติตังสุภุรมาปรมัตโตจะตพุทธาอิธิมัตโตนะสนังกุมโลติโสจาโสุภคัสสิมติมณัง สหัสพรหมโลกังมหาพรหมะภติสติอุปปันโนสติมันโทวิสสมากายโยยัสสติโสทัสเสตะอิสระอากุปัตติกวะสวัตติโนเตสัจจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจสพพิตสินเเทวาสมกิมารัาิมีปัานาสามันิยังเอทาันธานารเคนันธมัตถสมตาปริวาริมโวมุตโกจนงอิติตตะมาสโนกนสนังเปสปานินาตระมหัจจะ สรังกับตวาเถระบางยถาภวสโกมีโคธนะยันโวสุวิชโกตถาโสภุปจุทาวัตติสังกุโธเสียงวเสตจจะสพังพินยะตยบวิตจวานาจขุมาตโตมัติสตาสาวเกสารเนรเตถิมาราเซนาพินกตาเตวิชายนาภิคุโบเตจะตัดมกรุงสุตวาพุริสาสสนางวีตาระเคหิปกามูเนสังโลมิปิจะจุงสเพวิชิ สังขามาพยาติตายัสสิโนมูตติสาภูเตหิสาวกาติชนิสตาติ